สวัสดีอาดัม
กูบ่ฮู้จักมึง
ฉันน่ะแรปเตอร์ปีศาจวิทยุในตำนานฮะ ไม้กระถานี่จะสามารถหักหำแกได้
น่ากลัวจังเลย Skibidi Skibidi Skibidi
นั่นไม่ใช่ของจริงเพื่อน มาเอาไปเลย อันนั้นฝีมือหรือตีนน่ะไอ้เหี้ยกูจะฆ่ามึงตอนนี้แหละเอาเลย
บ้าเลยเนี่ย เออมันบ้าเลยวะเนี่ยเอ้ยออกไปออกไป
มาเริ่มกัน
โอ้ยตัวเลยวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุมลุมลุมโอ้ชิตตัวเกียร์ตัวเกียร์โอ้โห อา อะไรวะของเล่นเยอะจัง
จะกูทำไม
กินขี้หมู
เดี๋ยวกับเหี้ยอะไรกันเนี่ยโอ้ย
Yes ตายไปเถอะ ตายไปเถอะมันสนุกกว่าหนังโป๊อีก Oh my god.
ปีศาจที่มันไม่ไปไหนหรอกมันก็เข้าห้องช่วงโฆษณา